ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย บท ที่สวดเป็นประจำ พยาธิธัมโมหิพยาธิงนะติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความเจ็บไปได้ ความเจ็บ ความป่วย ความไข้นั้น เป็นเรื่องธรรมดาของแต่ละบุคคล อยู่ที่ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ บางอย่างนั้นธาตุดินมากเกินไป ธาตุน้ำมากเกินไป ธาตุลมมากเกินไป ธาตุไฟมากเกินไป ซึ่งทุกอย่างนั้น อยู่ในร่างกายของเราเอง เขาจึงบอกให้สังเกต บางคนกินน้ำมากไป บางคนกินของร้อนก็ไม่กินของร้อนหรือว่า ของทอดก็ไม่ได้ ต้องสังเกต ว่าเรานั้นอยู่ใน ธาตุไหน พยายามให้มันพอดี พยายามไม่ให้มันมีปัญหา เพราะฉะนั้นเป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา นั่นก็คือว่าบางคนนั้น รู้จักตัวเองดี เอ๊ะ เรา มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้ บางครั้งบางทีนั้นเป็นโรค ที่ เกิดขึ้น โดยกาลเวลาก็มี เกิดขึ้นเพราะเคยสร้าง สิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่เคยเราทำไว้ ทำให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บ อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นน่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา คุณป้าพรรณลายวานิชยากุลาน สุภาพสตรี ผู้ที่ทำงาน ช่วยเหลือครอบครัวมาตลอดชีวิต เมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้น เพราะความตั้งใจในการทำงาน เพราะความเหน็ดเหนื่อย ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ดี ต้องทำให้เรียบร้อย กลายเป็นการ ที่ทำให้อายตนะธาตุขันธ์ของตัวเองนั้น ไม่สมบูรณ์ เจ็บป่วยอยู่เรื่อยๆมีโรคหอบหืดเรื่อยๆก็อาศัยบุญนะ อาศัยบุญที่ลูกดี อาศัยบุญที่ลูกกตัญญูกตเวที มีลูก มีสะใภ้ที่มีความกตัญญูกตเวทีดังกล่าว แต่ป้าเป็นคนฉลาดรู้ว่า ร่างกายเป็นอย่างนี้เอง สุขภาพของคนก็เป็นอย่างนี้ ไม่ยึดติด จึงเป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา บุคคลผู้มีความฉลาด บุคคลผู้มีความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความเจ็บป่วยไปได้ และเข้าใจ และมีความรู้สึกว่าต้องรักษาร่างกายให้ดีที่สุด ดูแลอายตนะธาตุขันธ์ให้ดีที่สุด เป็นไปตามที่คุณหมอว่า รักษาสุขภาพร่างกายให้ดี อยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะ ไม่เกิด เป็นเกี่ยวกับเรื่องของถุงลมบ้างอะไรบ้าง ทำให้สุขภาพร่างกายดี สัพพโลควินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจะตวังภวะ ขอโรคภายในร่างกายจงหาย สัพพ สันตาปวัตติโต มีความสบายใจผาสุขใจเสมอเสมอ สัพพเวรมติกันโตมีแต่คนรักมีแต่คนชอบมีแต่คนชื่น นิพุตโตจตุวังภวะขอให้มีความสุขกายสุขใจ ตลอดไปด้วยเทอญ